สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน 2567 สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลลา ลีกา สเปน เป็นการพบกันระหว่างเลกาเนสกับเซบีย่าสำหรับเลกาเนส ฟอร์มย่ำแย่แพ้ถึง 2 จาก 3 เกมหลัง และชนะได้ครั้งเดียวในรอบ 10 นัดที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพวกเขามีพัฒนาการในรังที่ดี เมื่อเก็บไป 4 แต้มจาก 2 นัดล่าสุด และเพิ่งไล่ถล่มเซลตาบีโก้มา 3-0 ก็คงเล่นในถิ่นได้ดีต่อเนื่องด้วยความมั่นใจละครับ ขณะที่เซบีย่าไร้ความแน่นอนอย่างเกมนอกบ้าน ปรากฏว่าสะกดชัยเจอครั้งเดียวตลอด 6 นัดแรกของซีซั่นแพ้ไปถึง 2 นัด ดังนั้นตามสถานการณ์ชั่วโมงนี้ เลกาเนสสามารถยกระดับผลงานขึ้นมา โดยเฉพาะฟอร์มในรัง เชื่อว่าน่าจะมีแค่เจ้ากับเจียเท่านั้น เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ แนะนำเชียร์เลกาเนส เช็คบิลรอรับทรัพย์ไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ